ขอหนักๆอ่ะอยากโดนเน้นๆ
เดี๋ยวจะสอนแชมป์โลกเล่นเอง
เฮ้ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ก็ต้องระวังเป็นพิเศษครับ เพราะว่าทีมเขาว่าตอนนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลย ประเดิมแผลแรกให้เขาหน่อยนี่เหมือนที่เราโดนอ่ะ <laughs> เขาต้องสะดุดบ้าง ผมไม่อยากพูดหรอก ผมให้ดีฟอกลงไปจัดการดีกว่า
ซ้อมกันเป็นอย่างหนักครับ แต่เราก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมครับสิ่งที่เราต้องเตรียมไปเจอ PSG เราก็มีการวางแผนเรียบร้อยแล้วครับ ฟอร์ม PSG ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นทีมที่ร้อนแรงที่สุดณตอนนี้นะครับ เจอกันก็น่าจะสนุกมากแน่ๆครับ
รู้สึกกดดันนะครับเขาทีมเขาแข่งน้อยนะครับก็ดูแผนเขายังไม่หมดครับก็น่าจะเตรียมแบบแผนไว้รับมืออยู่แล้วครับก็เตรียมแผนไว้เจอต่อทีมต่อทีมอะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนนี้เราก็ยังได้เห็นเขาแข่งน้อยอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะโดนเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าครับ แผนการเล่นแผนการ draft ค่อนข้างเยอะ ก็คิดว่าเราน่าจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว แล้วก็ซ้อมตัวใหม่อีกสักพักหนึ่งเลย ยังไงก็ช่วงนี้น่าจะเป็น week ที่หนักหน่อย
น่าเป็น PSG ครับ รู้สรรพคุณมาอย่างดี มีแต่ผู้เล่นแบบโหดๆทั้งนั้นเลยของวงการออสตาร์ทั้งนั้น
PSG ครับ เพราะว่าทีมเขามีผู้เล่นประสบการณ์สูง แล้วก็รวมผู้เล่นที่แบบประสบการณ์เยอะมากๆมาอยู่ในทีมเดียวกัน เจอก็ตึงมือครับตึงมือ
ก็มีทีม EA กับ Talon ครับทีม EA ก็แบบเด็กเขาไฟแรงครับก็ต้องระวังเขาด้วยครับเล่นดีด้วยอะไรเงี้ยครับส่วน Talon ก็ต้องระวังไว้อยู่แล้วเขาแผนเยอะนะครับก็ต้องระวังเขาด้วย
แต่ละทีมในซีซั่นนี้นะครับก็มีทีมที่เก่งหลายทีมเลยนะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยผมเห็นก็มีอยู่ทีมหนึ่งที่ค่อนข้างมาแรงนะครับ ก็คือทีม EA นะครับ ก็ประมาทพวกเขาไม่ได้ครับ
โฟกัสตำแหน่งตัวเองครับของเกสเซอร์เพราะว่าก็เคยเล่นด้วยกัน เคยแบบกด rank ชนกันหรือว่าแบบเคยแข่งเขาเหมือนจะเป็นคู่แข่งที่แบบดูสูสีสุดแล้ว
ไวเปอร์ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ skill play ค่อนข้างสูงครับ ฟอร์มตอนนี้เขาค่อนข้างร้อนแรงดุดันครับ
น้อง Little Boy ครับ offlane EA ครับ skill play เขาดีครับต้องระวังหน่อย
จริงๆมันมีหลายคนที่แบบเล่นดีมากๆเลยครับ แต่ว่าแต่ละคนคงมีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องโฟกัสหลายทีมมากกว่าคนเดียวอะไรอย่างงี้
เราฟังคอหลักก็พอครับเราเล่นตามคอหลักพี่เนสพี่เนส
ไม่ค่อยมีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าพวกเราเล่นกันมานานแล้ว แต่ทุกคนก็รู้หน้าที่ของตัวเองกันอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ก็ฝากถึง PSG นะครับ อายุก็ไม่ได้น้อยๆแล้ว ก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วกัน เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไม่มีแรงแข่งนะ
ก็ขอบคุณมากครับที่เป็นห่วง แต่วันหลังไม่ต้อง
ก็ไม่ได้แอบนะพี่ชาย แต่ขอหนักๆอ่ะ อยากโดนเน้นๆ
อยากเป็นนักร้องไหม เดี๋ยวผมตบให้ร้องเอง
ทำไมแรงจัง
ฝากอะไรถึงทารอนนะครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ไปแล้ว
วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะสอนแชมป์โลกเล่นเอง
เฮ้ย
<laughs>
ก็ฝากทุกคนนะครับมาดูพวกเราแข่งกันนะครับระหว่าง KFC Talon กับ PSG Esports นะครับ
แมตช์วันที่ 13 นี้เนี่ยก็มาชมกันเยอะๆนะครับ
มาเชียร์กันเยอะๆครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย